โอ้จริงแม่งก็โวยวายทุกคน <laughs> ขี้โวยวายกันทุกคนแหละจริง
สวัสดีครับพวกเรา LAME POET จากค่าย
สวัสดีครับพวกเรา
CRAZYMOON
ผมไฮร้องนำครับ
ผมปืนกีตาร์ครับ
ผมปื้มเบสครับ
ผมเต่าตีกลองครับ
ความหมายของชื่อวง LAME POET น่าจะมาจากที่ ผมเป็นคนชอบอ่านพวกกลกวีอะไรอย่างเงี้ยครับนิสัยของคนในวงที่แบบว่า เป็นคนแบบเกรียนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีคำว่า lame มาผสมกับ poet ครับ เหมือนอารมณ์แบบว่ากวีห่วยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ไฮเขาจะทำเพลงเดี่ยวครับ เขาก็มาชวนผมไปอัดกีตาร์ให้ก่อนจนมาเจอกันแล้วก็ชวนกันแบบงงๆแล้วสุดท้ายก็มาตกลงกันว่า เพลงมันก็ดีนะเอามาทำวงกันไหม เราไม่ได้กำหนดชัดเจนว่าเราเป็น แนวอะไร เวลาทำเพลงก็คือแบบพวกผมแบบ ความเป็นตัวเอง4คนนะครับ เหมือนเอามากองกันรวมตรงกลางแล้วก็ช่วยกันจัดแบ่ง
ชื่อเพลง Foolish Heart ครับพูดถึงศาสนาที่แบบว่าจะมีคนหวังผลประโยชน์จากศาสนาหรือว่าคนที่เชื่อโดยงมงายแล้วก็ ไม่ยอมรับความคิดเห็นที่ต่างของคนอื่นนะครับ
มันเป็นโปรเจกต์ของทางมหาลัยครับส่งไปไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าแม่งก็ติดเฉย เหมือนประมาณว่าพี่เขาก็ชอบที่ทำกันไป
เหมือนหลังจากโปรเจกต์ก็ดึงมาเข้า CRAZYMOON ต่อ
ใช่
เวลาเราเป็นนักศึกษาครับ ผมว่ามันคือการค้นหาตัวตน ส่วนการเป็นศิลปิน ผมว่ามันคือการเอา ตัวตนเหล่านั้นนะครับ ที่เรามีทั้งหมด ออกไปใช้ครับผม
เนื้อเพลง LAME POET ส่วนใหญ่จะพูดถึงสังคมครับที่เป็นอยู่ตอนนี้แต่ก็จะมีบางเพลงที่พูดถึงส่วนตัวด้วย จุดประสงค์หลักๆก็ มันเป็นแค่สิ่งที่ผมอยากระบายมันออกมาเหมือนเรารู้สึกอย่างนี้แล้ว เราก็อยากจะระบายออกมาเป็นเพลงก็หวังว่า ดูคอนเสิร์ตทุกคนก็น่าจะสนุกครับ
ยกจุ้ง
น่าจะมัน
ยกจุ้ง
ผมเป็นคนชอบฟังเพลงอังกฤษมาก่อนอยู่แล้วครับและทีนี้พอมาทำเป็นวงเราก็คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษ มากกว่าจะมาแต่งเพลงภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็โดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรแต่รู้สึกว่าแต่งเป็นภาษาอังกฤษแล้ว รู้สึกว่าร้องเข้าปากกว่าครับ
เราทำโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรอะครับ เราทำเพื่อความสนุกเพื่อความต้องการของตัวเอง มันก็เลยเหมือนไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์อะว่าแบบว่าจะต้องได้รับ feedback ดี หรือจะต้อง มีงานหรือจะต้องได้เงินเยอะอะไรเงี้ยครับหรือแบบเพลงจะต้องดังเหมือนพวกเราแค่แบบว่าพวกเรารู้สึกสนุกที่จะทำมันนะครับ
ส่วนตัวผมก็หวังว่า อยากได้เล่นต่างประเทศสักครั้งก็คงจะดีครับ อาจจะเป็นเวทีเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าผมก็ถือว่า happy แล้วครับ
พวกเราก็ขอฝากผลงานเพลง Foolish Heart ของพวกเรา LAME POET ด้วยนะครับ แล้วก็พี่ๆศิลปินในค่าย CRAZYMOON อีก 4 ท่านนะครับ ก็จะมี 1. พี่บิวจรูนวิทย์นะครับ 2. พี่เจสซี่เมฆครับ 3. เดอะดอครับ แล้วก็สุดท้ายคือพี่ๆวีดบอมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเราขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ค่าย CRAZYMOON ของเราด้วยนะครับ
เจอกัน ไปเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
<laughs>